ประกวดคนจูงควายด้วย ผู้ใดสวยผู้ใดงามเตรียมโตเด้อปีหน้าเด้ออำเภอบรบือจัดแน่นอน ผู้ใดมีลูกเมียงามหรือว่ารองามนี่มันจังไดก็มีสายสะพายให้แน่นอนครับทั้งคนทั้งควายปีหน้าท่านในอำเภอว่าอยากจะดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ส่งลูกถึงแดนแชมป์และจ่ายลูกให้มีเงินล้านปีหน้ามีแน่นอนนะครับ โชว์ได้เลยน้อง present
ค่ะก็ต้อง เรียนท่านนายอำเภอคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ที่กำลังชมอยู่นะตอนนี้ พ่อพันธุ์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ตอนนี้ชื่อเพชรภูตะวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจ้าตะนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซันแม่ยาย่าเจ้าตะเนี่ยเป็นน้องชายของเจ้าออมสินนะคะควายเผือกยักษ์ เป็น ลูกของที่เกิดจากแม่เดียวกันเลยนะคะ เป็นแม่เผือกสูง153ค่ะ ตอนนี้เจ้าเพชรภูตะวันอายุ2 ปี 10 เดือนนะคะ ประจำการอยู่ที่พิชยาฟาร์มจังหวัดมหาสารคามค่ะสำหรับงานบริบือที่ผ่านมางานมันแก้วนะคะ หนูเปิดผสมจริงที่ ราคา 999 บาท เพื่อเป็นของขวัญให้เกษตรกรนะคะ ผู้ที่ ชื่นชอบควายเผือกนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เปิดผสมจริงที่ ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นอีกไหมครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็
เอาอีกกี่ตัวขอโปรโมชั่นวันนี้999 บาทใช่ไหม
ค่ะ 999 บาท
วันนี้มีกี่ตัว ขอให้งานตำบลหนองจิกด้วยสำหรับ พ่อพันธุ์ควายเผือก
ค่ะ
เอาอีกกี่ตัว
สำหรับหนูเปิดให้อีก 99 ตัวนะ
99 ตัวนะครับพี่น้องนะครับสำหรับ ฟาร์มของน้อง
ค่ะของพิชยาฟาร์มค่ะ
พิชยาฟาร์มนะครับ99 ตัวนะครับ
ค่ะ
999 บาทพี่น้องเด้อ สำหรับนะครับนี่คือผู้ให้นะครับสำหรับคนบรบือมหาสารคามนะครับใจง่ายก็ตับนะครับเพียงแค่999 บาทพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดนี่แม่ควายอยู่น้ำบ้านนะครับเอามาเสื่อง นะครับ999 บาทพี่น้องสิได้ขายตัวละแสนตัวละล้านพิชยาฟาร์มเนาะ
ค่ะ
น้องภูเขา
ค่ะคือตัวเนี้ยหนูได้มา ตอนที่อายุประมาณจะ2 ปีนะคะหนูเลี้ยงมา ประมาณ7 เดือน ทีเนี้ย ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซันซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรที่มองอยู่ตรงนี้จะมองเห็นว่าเจ้าตาเนี่ยจะมีชุดหน้าที่ หล่อเท่นะคะสำหรับ การมองดูเข้ามาแต่ว่าตูดเจ้าตายังจะไม่เติมเต็มนะคะวันนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2มาครองนะคะ ก็ยังรอการเติมเต็มอีกนะคะแต่ว่าสำหรับโครงสร้างหนูก็มั่นใจเลยว่า จะเป็นควายที่โครงสร้างใหญ่ เหมือนกันนะคะเพราะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่โครงสร้างใหญ่เหมือนกัน ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ อยากที่จะนำเข้ามาผสมจริงนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 095 นะคะ 306 1106 นะคะ ติดต่อที่หนูได้โดยตรงนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง แต่บางทีหนูอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะ ก็เดี๋ยวหนูโทรกลับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ มาช่วยกันพัฒนาควายไทยให้ ยั่งยืนต่อไปนะคะ ถ้าฝากเพชรภูตะวันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อฟาร์มเราอะไรนะครับคนสวย
พิชยะฟาร์มจังหวัดมหา
พิชยฟาร์มนะครับ
พิชยะฟาร์มค่ะ
จะเรียกยากๆหน่อยนะครับ พิชยฟาร์มนะครับสังกัดอยู่ที่ไหนนะครับตำแหน่งพื้นที่ที่ฟาร์มของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดนะครับสำหรับน้องสาวน้องชายนะครับสองคนนะครับ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ 99 ตัวเพียงแค่
999
999 บาทนะครับ พี่น้องสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ยกหูโทรหาน้องเขาได้เลยว่า อยากผสมควายกับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ที่มางานประกวดควายตำบลหนองจิกนะครับ 99 ตัวนะครับ ขอบคุณสำหรับน้องภูเขาปิยะ
พิชยฟาร์ม
พิษยาฟาร์มนะครับปรบมือให้ครับน้องเขาด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ